สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เราจะพาเดินเล่นกันแถวสถานีรถไฟลำพูนนะครับ และจะพาไปไหว้พระธาตุหริภุญชัยนะครับ แล้วก็พาไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะฮะ และในตอนนี้นะครับเป็นช่วงเช้าๆนะครับ เราอยู่กันที่หน้าสถานีรถไฟจังหวัดลำพูนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังไม่มีขบวนรถเข้าหรือออกนะฮะ ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับจำหน่ายตั๋วนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับสถานีรถไฟในทุกๆที่นะครับ ตรงนี้เป็นตารางนะครับ เดินรถนะฮะ เที่ยวไปและเที่ยวกลับนะครับ เท่าที่ลองเดินดูนะครับ สถานีนี้ก็มีความสะอาดนะครับ เป็นระเบียบมากเลยนะครับ แล้วก็ร่มรื่นมากนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชานชาลาของสถานีรถไฟนะครับ เมื่อมองไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางที่มาจากกรุงเทพนะครับ เมื่อหันหน้าออกจากทางชานชาลานะครับ ทางซ้ายมือเราก็คือจะเข้าตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ หันมาทางทิศนี้นะครับ เข้าสู่ตัวจังหวัดเชียงใหม่ ดูบริเวณโดยรอบๆนะครับ ก็จะมีความร่มรื่นนะฮะ ต้นไม้เยอะเลยนะครับ โดยสถานีลำพูนนะครับ ก็จะเป็นสถานีประจำจังหวัดของสายเหนือนะฮะ และเป็นจังหวัดสุดท้ายก่อนที่จะถึงเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟลำพูนจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ มีขบวนรถโดยสารนะครับ ซึ่งจอดทุกขบวนนะครับที่สถานีนี้ครับ สำหรับรายละเอียดสถานีรถไฟนะครับ ก็จะอยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนนะครับ โดยที่สถานีรถไฟลำพูนจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ และในทางทิศใต้ของสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีสะพานรถไฟโลหะนะฮะ ข้ามแม่น้ำกวง ตรงนี้เป็นส่วนบ้านพักของเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับ มีความสวยงามคลาสสิกมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับ ซึ่งมีสถานีที่ก่อนและหลังที่จะมาถึงสถานีลำพูนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกช่วงซึ่งมีถนนตัดผ่านนะครับ แล้วจะมีรถไฟซึ่งกำลัง ขนปูนนะครับ เราเดินย้อนกลับไปที่สถานีกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเล่นดูบริเวณรอบๆสถานีรถไฟกันนะครับ ตรงนี้เดินออกมาอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟนะครับ จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สะอาดมากนะครับ สามารถจอดรถได้ และตอนนี้ก็จะมีรถไฟเข้ามาขบวนหนึ่งนะครับ ก็เหมือนจะเป็นขบวนขนสินค้านะครับ ซึ่งจะเข้ามาเทียบจอดอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ขบวนเข้ามาเทียบจอดในชานชาลาที่หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่หัวขบวนกันนะครับ ซึ่งขบวนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่จะถอยไปนะครับ ไปจอดแถวๆตรงที่เลยถนนตัดแยกทางรถไฟนะฮะ เพื่อจะขนสินค้าขึ้นขบวนรถอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ขบวนรถตะกี้นะฮะก็ จะไปจอดเทียบอยู่ตรงด้านข้างนะครับ เพื่อนำสินค้าขึ้นหรือลงนะครับตรงบริเวณนั้น ออกมาอยู่บริเวณด้านหน้าอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าบ้านพักและก็อาคารของสำหรับเจ้าหน้าที่พนักงานการรถไฟของที่สถานีลำพูนนะครับ จะมีความเป็นระเบียบทีเดียวฮะเยอะเลยครับ นี่นะครับบริเวณเวิ้งที่ นำรถเข้ามาจอดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ จากสถานีรถไฟลำพูนซึ่งขับรถออกมาอีกไม่ไกลนักนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนบริเวณหน้าวัดนะครับ ซึ่งจะยังไม่ค่อยมีรถนะฮะ ซึ่งเนื่องจากเรามาในกันในช่วงเช้านะครับ เรามาเดินเข้าไปชมความงามของวัดกันนะครับ สำหรับวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะครับ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญนะครับของภาคเหนือและของจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่คู่กับเมืองลำพูนมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตนะครับ เป็นเวลาร่วมพันปีนะฮะ ในส่วนสถานที่ตั้งนะครับ ก็อยู่กลางใจเมืองเลยนะครับของจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็จะตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ สีทองอารามเลยครับ ซึ่งในสมัยก่อนมักจะเรียกวัดนี้นะครับว่าวัดเจดีย์หลวงนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ และวัดพระธาตุหริภุญชัยนี้นะครับ ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาตินะฮะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตรงนี้นะครับ ด้านหลังอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมธาตุไว้นะครับ ถ้าเป็นในช่วงสายอีกหน่อยหรือวันหยุดนะครับ หรือวันพระนะฮะ ที่วัดแห่งนี้คนก็จะเยอะแยะมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเจดีย์ซึ่งบรรจุพระเกศบรมธาตุบรรจุไว้ในโกศทองคำอีกทีนะครับ มาดูบริเวณโดยรอบๆภายในวัดอีกทีกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของบริเวณที่สำหรับสักการะนะครับ แล้วก็เข้ามาจุดธูปเทียนกันนะที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งสี่ทิศขององค์พระบรมธาตุเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนภายในของพระอุโบสถนะครับ ซึ่งจะมีพระประธานอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราออกมาอยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้า โอท็อป ของทางลำพูนนะครับ โดยเรามาเช้านะฮะ ซึ่งปกติเขาจะเปิดขายกันมีของขายพื้นเมืองนะครับ มากมายเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เราจะเดินทะลุนะครับ ตรงๆมาเลยนะฮะ ก็จะโผล่มาอีกซอยหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงฝั่งด้านหน้าของวัดนะครับ นี่นะครับเดินมาอีกสักประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับ ซึ่งเราจะมาลองชิมกันในวันนี้นะครับ ซึ่งปกติร้านนี้นะครับ คนก็จะเยอะพอสมควรนะฮะ รถก็จะจอดเต็มนี่ไปหมดเลยนะครับ แต่เนื่องจากเรามาเช้านะฮะ ก็เลยยังคนยังไม่ค่อยมีกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กาแฟก็มีนะฮะ เครื่องดื่ม นี่นะครับ ภายในร้านนะครับ บริเวณรอบๆครับ ในร้านก็จะมีทั้งขนมนะครับ ซาลาเปาขนมจีบนะครับ มาแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลำไยนะครับ ก็จะใส่ลำไยอบแห้งลงไปด้วยนะครับ รสชาติก็จะแปลกใหม่ทีเดียวครับ ร้านนี้อร่อยมากนะครับ ซึ่งน้ำซุปนี่กลมกล่อมทีเดียวครับ แนะนำให้มาทานเลยนะครับ และก็มาถึงช่วงท้ายคลิปครับ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ จังหวัดลำพูนครับ เมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจ